ผาจำลองนี่มั้ยเนี่ย
อืมแต่ที่เขาปีนขึ้นไปอยู่เนี่ยเขาไปแก้ไอ้ตัวนี่ไง
ฮะ
เห็นไหมมันจะมีตัวไอ้ที่ว่าจับยึดไง
อ๋อ
ว่าให้จับหรือให้เหยียบเนี่ยมันมันจะถูกยึดด้วยน็อตเนี่ยน็อตเป็นสกรูอ่ะ
อืม
ทีนี้ที่เขาขึ้นไปก็คือไปตรวจความแข็งแรงของพวกนี้
เออ
เพราะเวลาปีนจริงเชือกก็จะมีเชือกคอยกันเป็น
อ๋อ
safety ไว้อะถ้าตกมาเชือกจะล็อก
ใช่ใช่
แต่ว่าจะจะล็อกไม่กระแทกพื้นหรอกมันจะล็อกในระยะของมันเนี่ย
อืม
แต่พวกนี้ต้องเช็คตลอดเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาเนี่ย มันจะตก ส่วน
ก็เรียกปีนหน้าผาจำลองเนาะ
เนี่ยส่วนไอ้แปะๆเส้นแดงแปะๆอะไรพวกนี้คือคือแนวอ่ะเห็นป่ะถ้าแก้แล้วเช็คแล้วเขาก็จะแกะไอ้ติ๊กเกอร์ออก
อืม อ๋ออันนี้ตรวจความอันนี้ก็จะตรวจความเรียบร้อยเนาะ
อืม
กำลังตรวจความเรียบร้อยอยู่ อ๋อ
แสดงว่าตรงนี้อาจจะล้างหรือทำความสะอาดอ่ะแล้วจะใส่ใหม่
เออ ตรวจความเรียบร้อย
เพราะเพราะว่ามันก่อนเยอะนะเห็นไหมไอ้ตัวที่เหยียบหินหินน่ะ
อืม อืม
ก่อนเยอะก็แกะออกไง
อ๋อนั่นเขาแกะออกนี่หว่า
อืมแกะแล้วก็มาไว้ฝั่งเนี้ย
เออ
น่าจะแกะแล้วทำความสะอาดก่อนนะแล้วก็
เช็คความเรียบร้อยเช็คความปลอดภัย
อืม
อืม นี่เขาย้ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะ ไม่น่าเชื่อนะ
มันใช้สกรูหมดเลยเห็นไหมล่ะที่ขายอยู่เนี่ย
เออ นี่เนี่ยเราก็ก็ ปีนลงปีนขึ้นปีนลงสบายสบาย
เห็นปะแสดงว่า
เออ เขาขันน็อตออกอยู่นะ
จะเช็คสกรูมั้งว่าสกรูเป็นสนิมป่ะข้างใน
เออใช่เอ๊ะสกรูมันก็ไม่ลึกเนาะ ถ้าเราดูให้ดีอ่ะ
ตัวข้างในมันมีแท่นอยู่ถ้าเป็นสนิมมันต้องต่อออก
อ๋อ อืม
ต่อออกแล้วอัดในอ่ะ
อืม